สวัสดีครับ วันนี้มาบอกเคล็ดลับนะครับ ถ้าเราไม่มีทุนเริ่มต้นสร้างบ้านขายนะ เราจะใช้เงินคนอื่นนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ วันนี้มี สาม เคล็ดลับนะครับ มาฝากนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ใช้เครดิตเรานะครับ ก็คือใช้เครดิตเรานะครับ กู้เงินธนาคารมาสร้างบ้านนะครับ สร้างเสร็จก็ขายก็คือกู้แบบสินเชื่อผู้อยู่อาศัยนะนะครับ คือเราเจอที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ อ่าห้าสิบหกสิบตารางวา เขาแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ อ่ะทำเลน่าอยู่ เออน่าเหมาะกับการอยู่อาศัย เราก็ มีเครดิตนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อบ้าน ยังไม่ได้อะไรมากมาย เรายังมีเครดิตกู้ได้ สองสามล้านก็ว่าไปนะครับ อ่า เราก็ นำโฉนด นำเอกสารต่างๆนะครับ ไปยื่นสินเชื่อได้นะครับ ก็เหมือนกับการซื้อบ้านทั่วไปแหละ แต่แค่เพิ่มขึ้นมานะครับ อาจจะเพิ่มแบบบ้านขึ้นมา เพิ่ม บี โอ คิว ขึ้นมา แล้วก็โฉนด โฉนดต้องใช้อยู่แล้วแหละนะครับ ซื้อบ้านก็ต้องใช้นะครับ ก็แค่นี้เราก็ไปยื่นธนาคาร นะครับ ธนาคารก็อนุมัติมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ อ่า แบบแรกคือใช้เงินธนาคาร พอเราสร้างเสร็จนะครับ เราก็ขายได้เลย เป็นบ้านมือหนึ่งนะ เราขายออกไปเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับ ขายออกไปปุ๊บ เราก็ไปปิดธนาคาร แล้วก็โอนส่วนต่าง โอนกรรมสิทธิ์ให้เจ้าของคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เหลือเท่าไหร่ก็เป็นส่วนต่างเรา อ่า แค่นี้เอง อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ใช้เครดิตตัวเองกู้เงินธนาคารมาสร้างบ้าน สร้างเสร็จก็ขายเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สอง ใช้เงินธนาคารเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เครดิตเรา ใช้เครดิตลูกค้านะครับ คือเราอาจจะกู้ซื้อบ้านไม่ได้แล้ว เราไม่มีเครดิตแล้วนะครับ เราซื้อไปอยู่เองเรียบร้อยแล้ว อะไรก็ว่าไปนะครับ เอาเหมือนเดิมเลยนะครับ เราเจอที่ดินหนึ่งแปลง อ่า สวย เหมาะกับการอยู่อาศัยนะครับ ไปคุยกับเจ้าของที่ อ่า ผมสนใจนะ ผมอยากได้นะ อะไรเงี้ย ก็ขอมัดจำไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมหาลูกค้ามาซื้ออะไรว่าไป เดี๋ยวผมจะหาลูกค้ามาซื้อที่ดิน นะครับพี่ แล้วก็พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็อาจจะปักป้าย ขอเขาปักป้ายนะครับ แล้วก็ทำรูป สาม ดี สวยๆนะครับ ทำรูป สาม ดี สวยๆ มีป้ายปัก อ่า ป้ายปักปักซอยต้นซอยอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ทำรูป สาม ดี สวยๆ ลงกลุ่มลงเพจนะครับ แล้วก็โปรโมทอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าสนใจมาดูนะครับ ก็แจ้งเขาไปเลยว่า อ่า ใช้เครดิตลูกค้าซื้อนะ อะไรเงี้ย กู้ซื้อที่ดินนะครับ พร้อมปลูกสร้างนะครับ ก็อธิบายไปข้อดีนะครับ เราจะเลือกได้ทุกอย่าง เลือกสีบ้านได้ เลือก กระเบื้องได้ เลือกสุขภัณฑ์ได้ เลือกอะไรได้ทุกอย่างนะครับ ในการกู้สร้างนะ เพราะว่าใช้เงินลูกค้าตั้งแต่แรกเลย ให้ลูกค้ากู้ตั้งแต่แรกเลย ใช้เหมือนเดิมเลยครับ ต้องมีแบบ นะครับ มี บี โอ คิว มีอะไรพวกเนี้ย ใช้เหมือนที่เรายื่นกู้ปกติเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็ยื่นกู้ไปปุ๊บสำเร็จ ธนาคารก็อนุมัติมานะครับ ก็งวดแรกเนี่ยคืออนุมัติค่าที่ดินมานะครับ เราก็เอางวดแรกค่าที่ดินเนี่ยไปให้เจ้าของที่เขา นะครับ กรรมสิทธิ์ก็จะตกเป็นของลูกค้าแล้ว ชื่อในหลังโฉนดก็จะเป็นชื่อลูกค้านะครับ แล้วก็จำนองกับธนาคารต่อไปนะครับ งวดที่สองก็จะเป็นงวดค่าก่อสร้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เราอาจจะต้องออกเงินเอง ตอนแรกอาจจะขึ้นโครงสร้างรูป footing อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย เราต้องออกเงินก่อนนิดหน่อยอะไรก็ว่าไปนะครับ พอบ้านเสร็จสร้างเสร็จนะครับ ก็โอนให้กับลูกค้า ส่วนต่างก็เป็นของเรา อ่า อันนี้ข้อเสียก็คือประเมินอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าประเมินไม่เห็นบ้านไม่เห็นอะไร เห็นแค่กระดาษ เห็นแค่แบบ บี โอ คิว แค่นั้นเอง ข้อเสียคือตรงนี้ และข้อดีตรงก็คือค่าโอนถูกนะครับ ข้อดีค่าโอนถูก ถ้าสร้างบ้านเสร็จเนี่ยค่าโอนเนี่ยเป็นแสนแน่นอน แต่ถ้าทำแบบนี้ค่าโอนเหลือแบบ น้อยอะ น้อยแน่นอนนะครับ ยิ่งเจ้าของที่ถือที่ดินมานานแล้วด้วยนะ บอกได้เลยว่าค่าโอน หมื่นสองหมื่นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้น้อยมากครับ แล้วก็เป็นส่วนลดให้ลูกค้าได้นะครับ แล้วก็มีข้อดีหลายอย่าง อย่างที่ว่าไปลูกค้าเลือกนู่นเลือกนี่เองได้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เลือกสุขภัณฑ์เลือกกระเบื้องอะไรก็แล้วแต่เลือกได้หมดนะครับ ข้อดีข้อนี้ก็โอเคเลย สองข้อแล้ว ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สามนะ คือ นะครับ ข้อหนึ่งข้อสอง ผ่านไปข้อสุดท้ายก็คือทำเหมือนเดิมครับ เจอที่แปลงเดิมนะครับ สนใจเอาที่แปลงเดิมไปแหละที่แปลงเดิมไปแหละ นะครับ สนใจปุ๊บคุยกับเจ้าของที่อขอมัดจำเขาไว้สักนิดหน่อยอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการปักป้ายทำรูป สาม ดี สวยๆ ลงเพจนะครับ ลงเพจมีลูกค้าสนใจนะครับ สนใจปุ๊บปุ๊บเราอาจจะคุยกับลูกค้า ขั้นตอนแรกว่าอาจใช้เครดิตลูกค้ากู้ได้ไหมลูกค้าบอกไม่เอาอะกลัว กลัวไม่ได้บ้านอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าถ้าลูกค้าบอกเออผมยอมจองอะไรก็ว่าไปผมเนี่ยผมสนใจแบบบ้านแบบเนี้ยรูปแบบเนี้ย location ตรงเนี้ย อ่ะผมจะจองแล้ว คุณก็ไปสร้างบ้านพอสร้างเสร็จก็พร้อมโอนเลยอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่เช็คเครดิตลูกค้าให้แน่นอนให้ชัวร์ก็ขอเงินมัดจำเขา แล้วก็ขอผ่อนดาวเขาสักหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อความมั่นใจ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยนะครับเอาสัญญาจองสัญญาซื้อขายนะครับ ไปให้ คนที่มีเงินนะครับที่เรารู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเราญาติเราอะไรเรานะครับที่เรารู้จักนะครับ ไปเสนอโปรเจกต์เขานะครับว่าเนี่ย เนี่ยผม มีลูกค้าแล้วเนี่ยผมติดต่อที่ดินแล้วโอเคแล้วให้มัดจำไปแล้วแล้วก็มีลูกค้าสนใจจองแล้วนะครับจองมาแล้วหมื่นหนึ่งเดี๋ยวผ่อนดาวกับเราอีกห้าพันทุกเดือนอะไรเงี้ยจนกว่าจะสร้างเสร็จสร้างเสร็จปุ๊บก็โอนเลยอะไรเงี้ย เราก็ไปคุยกับคนที่มีเงินนะครับ คุยแบบเนี่ยเรามีทุกอย่างแล้ว อ่าให้เขามาดูได้เลยเนี่ยมาดูหน้างานจริงได้เลยอะไรจริงได้เลยอะไรเงี้ย อ่าลงทุนก็ประมาณหลังนึงก็ประมาณล้านหนึ่งนะครับสร้างบ้านนะ แต่ว่าเงินล้านนึงเนี่ยไม่ได้ให้ตูมเลยนะนะครับ ก็ทยอยสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ทยอยทยอยโอนซื้อของหรือว่าจ่ายค่าช่างให้ก็ได้ ผมไม่ถือเงินก็ได้อะไรก็ว่าไปนะครับ คุยๆไปนะครับ เนี่ยค่อยๆจ่ายไปเนี่ย สามสี่เดือนบ้านเสร็จนะครับ ใช้งบประมาณล้านหนึ่งพอล้านหนึ่งปุ๊บโอน พอถึงวันโอนได้กำไรก็มาแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้อะไรเงี้ย พี่เป็นคนจ่ายเงินอย่างเดียวเดี๋ยวผมคุมหน้างานเองทั้งหมดอะไรเงี้ย เออผมว่า สมมุติถ้ากำไรคนละครึ่ง ถ้ากำไรห้าแสนเนี่ย ลงทุนล้านหนึ่งได้ ได้สองแสนห้าเนี่ย ภายในเวลาสามสี่เดือนเนี่ย โหเป็นผมผมเอานะนะครับ ถ้าผมมีเงินแล้ว แล้วญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนมามาเสนอแบบเนี้ย เป็นผมผมเอานะเพราะว่ามันมันง่ายอ่ะมันเช็คได้เออ ไหนมาดูที่ดิดูสัญญาดิสัญญาซื้อขายจริงไหมอะไรจริงไหม อ่าอะไรเงี้ย แล้วลงทุนล้านหนึ่งแล้วไม่ได้ให้ตูมด้วยนะทยอยให้นะครับ เราไม่ไว้ใจอ่ะ สั่งของมาเลยเดี๋ยวโอนให้อ่ะค่าช่างเดี๋ยวโอนให้อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย เออผมว่าวิสามวิธีเนี้ยใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้ผลจริงนะ ลองเอาไปดัดแปลงดูนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเงินทุนนะครับ แต่ว่าเรามีไฟนะเออเราออกหาที่ดินเราคุยเจรจาต่อรองนะครับ ผมว่าได้ยังไงก็มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับสามวิธีนี้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเริ่มเรียนแล้วนะครับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นหนึ่งนะจะเริ่มเรียนแล้วนะครับ อีกวันสองวันนี้เริ่มเรียนแล้วใครสนใจยังสมัครก็ยังทันอยู่นะครับ เพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เรียน ห้า วันเต็มนะ เรียนวันที่ หนึ่ง มีนานะครับ เรียนตั้งแต่ หนึ่ง ทุ่มถึง สอง ทุ่มนะครับ วันละชั่วโมงนะครับ จบไปมีพลังสร้างบ้านขายได้แน่นอนนะครับ ติดปัญหาตรงไหนมีที่ปรึกษากันนะครับ เรามาเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรกันสามารถโทรคุยกันไลน์คุยกันได้ตลอดนะครับ โอเค สนใจสมัครทักไลน์มาเลยครับ